ปิดท้ายเลยปิดท้ายข่าวแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อะไรอีกอะ
ก็วันนี้เนี่ยมีการเปิดร้านกาแฟนะครับคาเฟ่อเมซอนของ2ผู้เล่นทีมชาติตั้มเก่งกับนิว
จริงๆแล้วสองคนนี้มาจาก เมืองทองปะ
ไม่ใช่เคยผมไม่ทันกันแล้วไม่ทันกันปีที่เล่นน่ะ
ไม่ทันกัน
แต่ว่าน่าจะสนิทกันในทีมชาติแล้วก็U19
ไม่ทัน อืม
เขาเล่นรุ่นเดียวกันรุ่นน้าช่วยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย คู่เซนเตอร์ของอดิศรเนี่ยเป็นอดิศรกับอีกคนหนึ่งชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้เคยอยู่ท่าเรือ ย้ายไปแล้วตอนนี้ แล้วก็นิวเนี่ยเป็นตัวจริง คนที่ยิงญี่ปุ่นอ่ะที่ยิงลูกไกลยิงไกลใส่ญี่ปุ่นอ่ะ
อ่า อืม
ก็จะยิงกลุ่มนี้เขาก็สนิทกันเยอะกลุ่มเดียวกับเจนี่แหละ
อืม อืมอืม
นะครับ ก็ตัดสินใจเนี่ยเปิดอยู่แถวแถวกระทรวงการคลังใช่ไหม
ใช่เขาบอกแถวนั้นแต่ผมไปไม่ถูก
แถว แถวอารี
เหรอ แต่
ซอยพิบูลสงคราม
แต่เมื่อเช้านี่ทีมงานเราก็ไปใช่ป่ะทีมงานเราก็ไปทำมา ก็มีขนมมาแจกด้วย
กินยัง
กินไปสองชิ้น
โอ้โห ไม่แบ่งน้องเลย
ลูกชุบลูกชุบ แต่กาแฟไม่มี
แต่ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นคอกาแฟเก่งเนี่ยทำธุรกิจมาเยอะมากนะ
อืม ล่ะ
หลายคนจะไม่รู้เก่งเนี่ยทำปั้นคลิปทำโน่นทำนี่ขายกาแฟเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะ
เหรอ
เฮ้ยตอนนี้เขาแต่งแล้วมั้ง
แต่งแล้วเหรอ
แต่น่าจะแต่งแล้วนะ
ยังนี่
ไม่แน่ใจอ่ะไอ้ข่าวแต่งงานนี่ไม่แน่ใจ
ยังยังยัง
ทำมาเยอะมากอ่ะ
อืม
ทำขนมขายเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เขาก็ไม่อยากให้แฟนเขาอยู่เฉยอ่ะแล้วก็ด้วยเขาก็มองว่ามันก็น่าจะทำให้
อืม
ชีวิตดูมั่นคงมากขึ้น
อืม
ก็ทำธุรกิจมาเยอะแล้วส่วนนิวเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบเงียบๆแต่ว่าพอ
ใช่
managing เงินด้วยตัวเอง
อืม
เขาก็จะพยายามหาอะไรทำกับแฟนกันเหมือนกับวีเนี่ยผมก็ จะบอกว่าสนิทกันมาผมก็รู้จักกับแฟนนิวแล้วกันอะ
อืมอืม
ด้วยความที่อายุอานามก็ใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้จักกัน ก็เห็นแล้วว่าน้องเป็นคนที่ มีหัวทางนี้แหละแล้วก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตอยู่พอสมควรรู้ป่ะ นิวเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าถ้าว่างเนี่ยนะเขาเคยเล่าให้ฟังสมมุติว่าวันนี้เตะเสร็จวันนี้
อืมอืม
สมมุติวันนี้เตะเสร็จวันศุกร์เขาจะพักเสาร์แล้วกลับมาซ้อมวันอาทิตย์ใช่ไหม
อืม อืม
ศุกร์เตะเสร็จเนี่ยเช้าวันเสาร์เนี่ยเขาไปโรงเกลือนะ ไปซื้อเสื้อกระสอบอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
กางเกงกระสอบอ่ะไม่ได้เอามาขายนะเอามาใส่
โอ้ อืม
คือซื้อมากระสอบหนึ่งสมมติว่ากระสอบหนึ่งอ่ะประมาณแบบ300ตัวเงี้ย
อืม
มันจะใส่ได้แบบที่แบบเป็นแบรนด์ดีๆอ่ะประมาณเต็มที่สัก100
อืม
100ตัวหรือ50ตัวแหละ
ฮะ
เสื้อตัวหนึ่งแบบแพงเขาก็เอามาใส่เขาเป็นสายนั้นสายวินเทจ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังไปอยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้มีร้านกาแฟคงไม่ได้ไปแล้ว
มันก็ปิดแล้วเนี่ยไม่ใช่ดิโรงเกลือยังมีอยู่วะตอนนี้โอ้มันก็มีแล้ว
ใช่ช่วงก่อนหน้านี้
เอ้ยมา อืม
เขาก็เป็นสายเนี้ยสายแบบของแบบมือสองอะไรเงี้ยรองเท้ารถนี่ขับจากัวนะ
อืมอืมอืม ใช่ อะไร
อ๋อปกติเด็กรุ่นนี้ไม่ขับแล้วรถพวกเนี้ยรถพวกแบบว่าเป็นคลาสสิกอะไรเงี้ย
อ่า
นิวก็เล่าให้ฟังบอกว่าติดมาจากพี่เป้ เป้รณฤทธิ์
อ๋อ
พี่เป้แกเป็นสายแบบว่ารถคลาสสิกอะรถที่แบบว่าปีแบบ80หน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เป็นรถยุโรปฝั่งยุโรปนิวก็จะแบบไปตามกันอะไรเงี้ยนะครับก็จะ
รถคลาสสิก อืม อืม อ๋อ
มีแบบว่าคุย
มีสไตล์ของเขาอย่างเงี้ยสไตล์ของเขา
มีสไตล์นี่ก็มาจับธุรกิจด้วยกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะขายได้แถวนั้นด้วยเขาบอกว่าโอ้ยคนเยอะมาก
โอ้ยออฟฟิศเพียบเพราะว่าคอนโดแฟนผมอยู่แถวนั้น
ละ แล้วที่สำคัญวันนี้นักข่าวบอกว่าโอ้โหที่อยู่แถวแถวกระทรวงการคลังด้วย
ใช่
คนเพียบเลย
คนเพียบเลยกระทรวงการคลังตอนนี้
ใช่คนเพียบมากเปิดได้ตามเวลา
แต่คนไม่ได้ไปซื้อ
ไม่ได้ไปซื้อไปเลย
กาแฟนะคนมาท้วง
กูตอนนี้คนไปประท้วงเอาตังค์เดียว <laughs> แต่ก็บอกคนเยอะมากวันนี้แต่เยอะที่กระทรวงนะ
เออ